ถ้าหมกถ้าแกง เบิ่งพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ดอง มาสู้เด้อพี่น้องเอ้ย ยำหน่อไม้พี่น้องไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ดอง ไว้ถ้าหมกถ้า มาเด้อพี่น้อง สวยงาม สวยงาม สู้ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีหยังเฮาก็เฮ็ดไปลงไป มายำหน่อไม้ซอยกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คือเก่า ขอให้เฮงให้ปังคือเก่าพี่น้อง คลิปเดิมๆ มาเด้อพี่น้อง แบบงาม มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ป่าพี่น้อง แม่ลาว่าสิยำ มายำหน่อไม้ซอยกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง มื้อนี้แม่ลาเฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง ยำหน่อไม้ พอดีพ่อใหญ่เพิ่นไปหาหน่อไม้มาพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สู้ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีหยังเฮาก็เฮ็ดไปลงไป ถ้าหมกถ้าแกง เบิ่งพี่น้องมา เฮ็ดหน่อไม้ดอง มาพี่น้องมา มายำซอยกัน สู้เอาเงินเอาเหรียญพ่อใหญ่มากให้ได้ อย่าท้ออย่าถอยเด้อพี่น้องเด้อ สู้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าหมกถ้าแกง เบิ่งพี่น้องมา เฮ็ดหน่อไม้ดอง มา ยำหน่อไม้พี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ดอง ไว้ถ้าหมกถ้า สู้ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีหยังเฮาก็เฮ็ดไปลงไป แกง สวยงาม แบบงาม มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ป่าพี่น้อง แม่ลาว่าสิยำ มาเด้อพี่น้อง สู้เด้อพี่น้องเอ้ย แบบงาม มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ป่าพี่น้อง แม่ลาว่าสิยำไว้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าหมกถ้าแกง เบิ่งพี่น้องมา เฮ็ดหน่อไม้ดอง มา มาเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แบบงาม มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ป่าพี่น้อง แม่ลาว่าสิยำไว้ สวยงาม สู้ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีหยังเฮาก็เฮ็ดไปลงไป สู้เอาเงินเอาเหรียญพ่อใหญ่มากให้ได้ อย่าท้ออย่าถอยเด้อพี่น้องเด้อ แกง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง มื้อนี้แม่ลาเฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ พี่น้อง มีหยังเฮาก็เฮ็ดไปลงไป ถ้าหมกถ้าแกง เบิ่งพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ดอง มักยำหน่อไม้พี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ดอง ไว้ถ้าหมกถ้า สวัสดีทักทายพี่ทักทายน้อง มื้อนี้แม่ลาเฮ็ดคลิปในฮ่มพี่น้อง คือเก่า ขอให้เฮงให้ปังคือเก่าพี่น้อง คลิปเดิมๆ